มาเล่นแมปที่มีชื่อว่า พาสเทลของ เออแบบ ของชาวอังกฤษเราละก่อนแรกนะคะ เราก็ต้องแบบ เปลี่ยนชุดให้มันแบบสีแบบพาสเทลพาสเทลหน่อย เราจะได้ไม่อุบาทใจนั่นเองนะทุกคน พาสเทลมีสีอะไรบ้างม่วงอ่อนอ่ะ โห เกมนี้ไม่ค่อยจะมีสีพาสเทลเลยนะ เนาะ ถ้างั้นเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวไปดู ไอ ดี พร้อมกัน ถ้าใครกดทันก็โชคดีมากๆเลย อืม อ่ะ จะกดแล้วนะ อ่าฮะ มันจะง่ายๆนะทุกคน อันนี้ของ คนอังกฤษนะที่แบบ เราไปดูใน TikTok มาเดี๋ยวเดี๋ยว เลือกบันไดผิด โอ้โห save เลยจ้า เอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป สีฟ้า อึ๊บ เฮ้ย มันทายเหรอ แปลว่าอันนี้เราทายถูกมา มัน มันเอาสีชมพูอย่างเดียวเลยเหรอ ถ้างั้นถ้าเราเดินสีฟ้าคลิปนี้จะจบ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน มันแบบต้องโดนอยู่แล้วอะเออ แบบมันต้องโดนอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสีฟ้ากับสีชมพูไง เกมอะเออ ถ้างั้นเราก็โดดกันเลยทุกคน save เลย ชิป ชิปบัง ชิปบึง มา อันนี้อะไรอะเราเลือกสีฟ้าดีกว่า เพราะเราชอบสีฟ้า เฮ้ย จะเอาสีฟ้าไว้ไม่อยากนั่ง เฮ้ยทุกคน อ๋อ นี่ไงมาละ ชิป ถ้าเออนี้เป็นของใครก็บอกด้วยนะ ยากแล้วทุกคน เลือกเป็นสีชมพูหรือสีฟ้านี่แหละ เรากระโดดข้ามไปเลย เออ เฮ้ย สีฟ้าเหรอ ถูกเหรอ เฮ้ย ไม่ถูกอีกแล้ว นี่ไงสีชมพู เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไปทางนี้จ้า แล้วไปทางนี้ <laughs> มาอีกแล้วทุกคน โอ้ เฮ้ยทุกคน เมื่อไหร่เราจะถึงนะ โห ด่านยาวเหมือนกันนะเนี่ย แอบยาว แอบยาว มาทุกคน ไปกันเลย โอ้โห นี่ห้ามโดนน้ำชัวร์ เอ้า โดนได้นี่ ว่าห้ามโดนนะ ห้ามโดนสีชมพูมั้ง มา ขึ้นหัวใจกันทุกคน โอ้โห มีอยู่สองสีนี่แหละ บนกัน อ้าฮะ ลืม ซีฟอ่า ไปทางนี้เออเออเออเกือบ ไป เนี่ยว่าอยู่ทำไมเป็นแบบนี้เราก็ต้องเข้าขึ้นไปนะ อ่าวันนี้เราจะเล่นสองรอบเลย ไปทางไหนไปที่พักอะโอเค อันนี้เราอ่านไม่ออก ไงต่อ อาจะให้วาร์ปมาเพื่อ พี่เฮิมโก เอาไงต่อ ไปที่อะไร กิดเหรอ เราอ่านไม่ออกทุกคน ไปให้หน่อยได้ไหม ไปตรงนี้เหรอ ไม่ขึ้นไปอ่ะหรืออะไร หรอ ดูดู ไม่ใช่นี่ เดี๋ยว งงหนักมากทุกคน จบ โอเค อ่า ครั้งนี้นะคะ เราจะเล่นแบบไม่ธรรมดา นี้จะมาเล่นกับผู้หญิงคนนี้นั่นเอง มาเริ่ม ถ้าอยากจะเล่นกับเขา เปิดปุ่มต่อยเลยค่ะทุกคน ถ้าใครเปิดแล้วก็ไม่ต้องเปิด ต่อยมันเลยค่ะทุกคน แล้วแล้วก็ไปค่ะ โกงได้ด้วยค่ะ มาเด้มาเด้ไม่กลัวมาเด้ ฮ่าเพราะเราบินได้เอ ฮ่า ดูสิ ทีเดียวไปทางนู้นเลย ฮ่า แบบเดียวมาถึงนี่แล้วว่าโอ้โหก็คนมันเก่งอะนะ จะให้ทำยังไงอะ เออแบบก็คนมันฉลาด อี ทำไมต้องมีอะไรวาร์ปแบบนี้ด้วย ยังไม่ไปอีกเหรอ จะต่อยตุยเลย ไปดิ มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้กล้าเหรอ อืมกล้ากล้า กล้ามากเนอะ อะ มันกล้าไงเราก็เลยลงโทษ ก็คือเราอยากเล่นกับมันอ่ะ เออ แต่มันก็ไม่เล่นกับเราอ่ะ เราเสียใจมาก แล้วก็ต่อยมันเลย เราอุตส่าห์ให้เราเธอเล่นด้วยอ่ะ เธอก็ไม่ยอมเล่นกับเราอ่ะ เออ เราเสียใจเป็นนะ ไม่ใช่ว่าเสียใจไม่เป็น